โรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น ปัจจุบันเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ ให้บริการในเขตพื้นที่ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านม่วงโป้หมู่ที่หนึ่ง บ้านม่วงโป้หมู่ที่สอง บ้านหนองน้ำขุ่นหมู่ที่ห้า ตำบลโนนงาม อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน บริหารงานโดย นายบุญเพ็งมีศรี ผู้รับผิดชอบโครงการ นายบุญเพ็งมีศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น นางทิติการ ธรรมสุนา ตำแหน่งครู
ตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญจับกุมผู้ต้องหาสองคนในคดียาเสพติดพร้อมยึดของกลางเป็นยาบ้ากว่า เก้าหมื่นสี่พัน เม็ดและรถกระบะที่ใช้ขนยาเสพติดอีกหนึ่งคันเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ารับยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้านนำมากระจายต่อให้กับเอเย่นเพื่อนำไปขายให้กับผู้เสพในจังหวัดอำนาจเจริญ
จากสถานการณ์ดังกล่าว ทำให้โรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น ได้ตระหนักถึงโทษของยาเสพติด จึงได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประกอบด้วย มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น เห็นถึงความสำคัญด้านการป้องกันความเสี่ยงจากอบายมุข โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ สถานศึกษาดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติดทุกชนิด แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานแต่ละห้องเรียน โดยแบ่งงานออกเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม จัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัลพร้อมเกียรติบัตร มีการประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการประกาศผลรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน ดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยดำเนินงานภายใต้เจ็ดมาตรการเพื่อให้โรงเรียนปลอดบุหรี่ จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โดยการส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม เห็นโทษของยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โครงการลูกเสือต่อต้านยาเสพติด ได้เชิญคณะวิทยากร จากสถานีตำรวจภูธรปทุมราชวงศา และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโนนงาม มาให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกสัปดาห์ มีการบูรณาการในกิจกรรมเกี่ยวกับโทษและพิษภัยจากยาเสพติด ดำเนินกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านกิจกรรมสภานักเรียน ให้คณะกรรมการสภานักเรียนดำเนินกิจกรรม ได้แก่ การจัดป้ายนิเทศวันงดสูบบุหรี่โลก การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด โรงเรียนได้ดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดผ่านกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การจัดโครงการฝึกอบรมปฏิบัติการการส่งเสริมทักษะอาชีพระยะสั้น กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ได้แก่ การจัดทำหนังสือเล่มเล็กในหัวข้อ การต่อต้านยาเสพติดและคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญ ได้แก่ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันไหว้ครู วันภาษาไทย และวันสุนทรภู่ โครงการค่ายคุณธรรม กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง กิจกรรมด้านศิลปะ ดำเนินการจัดกิจกรรมแข่งขันวาดภาพระบายสี วันต่อต้านยาเสพติด วันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมด้านดนตรี กีฬา เพื่อให้นักเรียนเกิดความสามัคคี พัฒนาร่างกายและจิตใจ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมค่ายคุณธรรม โรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมให้นักเรียนทุกคน เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด โรคเอดส์ การป้องกันอุบัติภัยต่างๆ และพระคุณพ่อแม่ กิจกรรมจิตอาสา การทำความสะอาด วัด โรงเรียน หมู่บ้าน มาตรการด้านการค้นหา ได้ดำเนินการเก็บข้อมูลนักเรียนอย่างต่อเนื่อง บันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เป็นข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับตัวนักเรียน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ครูประจำชั้นมีความเข้าใจนักเรียนมากขึ้น ซึ่งได้จากการออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ Care and Trace Addiction in School System ประจำทุกปี มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษาช่วยเหลือนักเรียน มีคลินิกเสมารักษ์ มีการดำเนินงาน คือ การจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นสถานที่หนึ่งที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา เป็นการย่อขนาดสถานศึกษาที่ง่ายและสะดวกต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ที่จะสามารถเข้ามารับการให้คำปรึกษาอย่างเต็มใจ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ได้ดำเนินการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อรับร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหาเรื่องยาเสพติดและอบายมุข โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก เพื่อสร้างเครือข่ายการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุขให้กับนักเรียน พร้อมทั้งจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด ได้แก่ ชมรม To be Number One โดยดำเนินการดังนี้ ครูและนักเรียนดำเนินการจัดตั้งชุมนุมรับสมัครนักเรียน ดำเนินกิจกรรมของชุมชน สรุปการจัดกิจกรรม มาตรการด้านการบริหารจัดการ จัดทำนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด กิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้ดำเนินการวางแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษา ดำเนินงานตามนโยบาย ยุทธศาสตร์ และกำหนดระยะเวลาที่สอดคล้องกับแผนบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล แผนปฏิบัติการของกระทรวงศึกษาธิการ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนการศึกษาแห่งชาติ เป็นกรอบทิศทาง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ในการดำเนินงานที่ชัดเจน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงาน จัดทำโครงการกิจกรรมเพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน ประสานร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับองค์การบริหารส่วนตำบลโนนงาม และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนงาม สถานีตำรวจภูธรปทุมราชวงศา และเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน รวมถึงหน่วยทหารที่ออกมาฝึกปฏิบัติการนอกพื้นที่ มาให้ความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับยาเสพติด การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น ได้ดำเนินงานภายใต้กระบวนการบริหารงานแบบมีคุณภาพ วงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ ในการพัฒนางานโดยใช้นวัตกรรมส่งเสริมความสุข ปลอดอบายมุขและยาเสพติด Anti Drug Model ประกอบด้วย N Network การสร้างเครือข่าย A Activity กิจกรรม I Impact ผลที่เกิดขึ้น ที True ความจริง ผลจากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นต่างๆ ดังนี้ โรงเรียน ผู้บริหาร และครู ได้รับรางวัลเสมา ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ผลงานดีเด่นระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมแข่งขันคิดเลขเร็ว มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็ก ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการดำเนินงานจะเห็นได้ว่าโรงเรียนม่วงโป้หนองน้ำขุ่น มีความตั้งใจ สร้างความตระหนัก สร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียนทุกวิถีทาง ด้วยที่ทราบถึงปัญหายาเสพติดที่อยู่ในสังคมปัจจุบันนั้นเข้าถึงง่าย จึงได้ให้ความสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกัน ให้ความรู้ โดยคาดหวังว่านักเรียนจะปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข เมื่อสำเร็จการศึกษาสามารถเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข